ลกคณะอะไรว่าใส่ชุดทีมด้วยฮะ
ชวนชื่นมึงโอ้ยสัตว์ แกนี่เล่นไม่เลิกนั่นพระนั่นน่ะ นรกจะแดกกระบาล ไปนวดฝ่าเท้ามั้งเวลาเหลือก็จะนวดหน้าไอ้สัตว์ คุยกันอยู่ได้บาดทะยักจะตัดขั้วหัวใจกูอยู่แล้ว
กูบอกให้มึงนั่ง
ไอ้สัตว์ กระเดือกกูจะแตกอยู่แล้ว ไม่ใส่ชูรสนะเว้ย ไม่ชิ้นไม่สดไม่ตับไม่เปื่อยไม่เอ็น ไม่แดกไรสัตว์
เฮ้ยพี่ งอนซะงั้น
มัดมือมาเอาเชือกมัดมือมาเลยค่ะเลยมาแป้งเหี้ยมคิดดูของอย่าง
ไอ้สัตว์ มึงบ้าเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยังไม่ใส่อารมณ์อีก
ขอเปลี่ยนเป็นเล็บซ่อนเสือได้ไหมครับ
ไอ้สัตว์ มึงสักทำไมเล็บซ่อนเสือเสือเหี้ยอะไรมีแต่เล็บ นี่เหี้ย
ตลบเลย พี่มันแกล้ง
สัตว์
แมวไม่เป็นไรนะ
600แล้วกัน สัตว์ เตรียมมาให้พอดีเป๊ะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ย มีสะพานลอยก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
มึงให้กูแทงสนุกแทงมึงเนี่ย
อ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้ นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยด่ากูทำไม ไอ้จอบ มึงเป็นยังไงบ้างวะ
ไอ้สัตว์ อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู มึงยอมมาก็ได้
แต่ยังไงกูก็ไม่ยอมไอ้เจ้า
โอ้ ไอ้สัตว์ กูบอกให้ยอม ไอ้สัตว์ หัวเราะกับพ่อมึงอะ
อ่ะ เก็บไปซื้ออะไรกิน
ไอ้สัตว์พูดไม่คิดกูอยู่ในคุกจะไปซื้ออะไรได้
ไม่เอาใช่ไหม
เอา
ถามหน่อยเหอะ เลือดพี่สีอะไรอ่ะ
สีชมพูไม่สัตว์
อย่างนี้พี่จะไปรบเพื่อประเทศชาติได้ยังไง
แต่พวกมึงคอยดูนะ กูออกจากคุกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็
พี่จะออกไปกินบะหมี่ที่หน้าวัด
ลูกสาวก็สวยต้องกินถึง4 ชามไอ้สัตว์ มึงแทงกูทำไม
เชือดลิงให้ไก่ดู
ถือว่าหายกัน เจ้าคิดเจ้าแค้นเหลือเกินนะไอ้สัตว์
ความสำเร็จอะ พวกมึงไม่อยากสัมผัสเหรอ
ไอ้สัตว์น้ำตาจะไหล พอไอ้สัตว์ ตบซะจนข้อมูลคนบนหน้ากูนี่เคลื่อนหมดแล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ะนะ
มันระเบิดปลอมนี่วะโอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
ถ้าเสียกลัวคนอื่นมาฆ่าแล้วก็ เสียต้องชิงฆ่าตัวเองไปก่อนเลย
สัตว์ จุดจวยฆ่าตัวเองตายฮะเอ็งมีความคิดไหม
คือ
เนื้อเหรอตูดเอาไปแดกเลยไอ้สัตว์ โอ้ยสัตว์เอ้ย บริการต้องให้ได้อย่างนี้เลยพูดปุ๊บหมอปั๊บเลย
ช่วยผมหน่อยนะเสียนะยอดไม่ได้จริงนะเสียนะ
ไอ้สัตว์ มึงตาย